สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะจะมีแนวทางเอามาฝากอีกแล้วเนาะก็ ใครที่ได้โชคไปจ๋าก็ดีใจอะดีใจด้วยนะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ไปดูคลิปที่จ๋าบอกว่าถ้าห้าไม่มาใช่ไหมให้ฟันเจ็ดเก้าอ่ะก็ได้ก็ได้โชคกันไปเยอะมากนะคะ หลายท่านเลย ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกแรงใจเลย แต่ถ้าใครซื้อไม่ถูกก็เดี๋ยวมาดูคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวมาตามต่องวดใหม่ ก็จัดอันดับก็หลุดนะคะ ดันไปออกอของอะไรอะธกสหรือออมสินอะหนึ่งห้าเสียดายมากเลยนะคะ ก็ โอ้ยเสียดาย <laughs> เนาะน่าจะมาออกไทยนะ ไม่น่าจะไปออกเอ่อธกสหรือออมสินเลยเนาะหนึ่งห้านั่นออมออมสินออกทีหลังธกสป่ะเออนั่นแหละ เมื่อวานนี้เนาะจ๋าก็เอ้าไปออกอะไรออมสินอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้าทำไมไม่มาออกไทยอะไรอย่างงี้เนาะเสียดายมาก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตามต่อนะคะ ตามต่อสำหรับงวดนี้ใครที่เป็น เอฟ ซี นะงวดที่แล้วใครที่เป็นสายวิ่งของทหารนะอ่าวิ่งเจ็ดใช่ไหม อืมมันมาเจ็ดบนนะคะเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าใช่ไหมแล้วก็งวดนี้นะคะงวดนี้อ่าสายทหารให้มาต่องวดแถมนะแถมเลขเบิ้ลแถมเลขหามอะไรด้วยหวยออกวันอังคารนะคะ มันก็น่าจะเป็นเลขแข็งแล้วก็สายทหารเนาะแพนๆนะคะแอดสอเมืองชัยนะกุยเสาะกาวนะคะ ก็หลายเจ้าอยู่คนคนอยากรวยก็จัดให้มานะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้า ซึ่งก็ถ้าหากจะเป็นชุดดังแล้วก็จะเป็นอ่าชุดที่ว่าเข้าจากงวดที่แล้วมาเนาะก็เอามาให้ในงวดนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ต้นฉบับเลยนะ เอาต้นฉบับไปลุ้นกัน เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะคะ ว่ามันมีชุดไหนที่หลายท่านตามอยู่ เดี๋ยวก็เอาไว้ไปลุ้นโชคกันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นฉบับกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชุดแรกนะคะ จะเป็นของเขยบุรีรัมย์เนาะชุดเขยบุรีรัมย์นะคะ วันที่หนึ่งเดือนหกนี้ จัดให้มาชุดสองตัวเอาศูนย์มาเป็นที่ตั้งนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า และศูนย์ห้า ส่วนนะคะเลขชุดสามตัวเองนะคะ ก็จะมี สี่เจ็ดเก้า ซึ่งชุดสองตัวนี้นะคะ จะตัดออกมาจากชุดสามตัว สี่เจ็ด สี่เก้า แล้วก็เจ็ดเก้า ส่วนล่างจะเป็น หนึ่งห้า สองเก้า และก็แปดเก้า อ่าสำหรับหวยมหาโจรนะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ มิถุนา อ่าให้มานะคะ เด่นจะเป็นสองกับสามนะคะ ตัวเด่น ถ้าชุดสองตัวจับได้นะคะ ก็จะมีสามห้าเนาะ สามศูนย์ สองสี่ แล้วก็สองสาม ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ หวยมหาโจร อ่ะแอดสอเมืองชายนะคะ หลายท่านที่เป็น เอฟ ซี ติดตามอยู่เรื่อยมานะคะงวดนี้นะคะเด่นศูนย์เนาะเป็นหลักหน่วยล่างของแอดสอเมืองชัยนะคะอ่ะศูนย์อยู่หลักหน่วยนะคะ แล้วจะมีนะคะสูตรสี่ตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ ซึ่งถ้าจับออกมานะศูนย์หลักหน่วยล่างก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ถ้าเบิ้ลนะคะ ศูนย์ศูนย์ ให้ระวังไว้เนาะแต่ถ้าตัวเน้นจริงๆให้เน้น สี่ศูนย์ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เนาะอันนี้ให้ลองดูนะคะ ลองติดไว้ ต่อมานะคะ คนอยากรวยเนาะ ใครก็อยากรวยกันใช่ไหมคะอ่าล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งสี่นะอ่าล่างเข้าหนึ่งสี่ใช่ไหมคะ ถ้าบนอ่ะเขายังให้มาห้าหนึ่งสามนะคะ มาตัวใช่ไหมก็เข้าไปเป็นเลขห้านะคะห้าเก้าห้าเจ็ดเก้างวดนี้คนอยากรวยล่างงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
ส่วนนะคะ
ให้มาเนาะก็จะมีเก้าหก ศูนย์หก เก้าแปด ศูนย์แปด แล้วก็เก้าศูนย์ ติดศูนย์ศูนย์ด้วยส่วนสามตัวนะคะสามตัวบนเนาะอ่าให้มาหกมีสี่มีหนึ่งนะจะมาหนึ่งตัวนะใครชอบตัวไหนก็จัดดึงไปเลยนะ อ่าสำหรับกุยสอกเก้านะคะงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะสี่หนึ่งกับเก้าเจ็ดนะคะงวดนี้นะคะจัดให้มาเนาะจะเป็นชุดเน้นนะสี่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเก้านี้ชุดเน้นนะคะส่วน ชุดที่เหลือนะก็ให้เพื่อนๆนะคะลองจับนะคะจับเอาไปลุ้นกันเลย สำหรับของแพนแพนพารวยนะสูตรสองตัวล่างตรงๆนะงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะงวดนี้ตามต่อเลยใครที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะคะก็เอาไปหาเสี่ยงโชคนะศูนย์ศูนย์นะคะสองศูนย์นี่เน้นนะหกศูนย์เน้นเน้นนะคะ อ่ะสำหรับคนคอหวยงวดนี้วิ่งสามตัวเดียววิ่งสามนะคะคนคอหวยให้สามนะอ่าชุดสองตัวตัวเน้นเลยนะคะสี่สามเนาะอ่าเน้นต่อมานะคะห้าสามเจ็ดสองแล้วก็เก้าหนึ่งอันนี้จะเป็นชุดของคนคอหวยเน้นสามนะคะต่อมา อ่าชุดนี้นะคะเด่นห้ารองสามเนาะอ่าเด่นห้ารองสามชุดสองตัวนะสามสองสามหกสามเก้าห้าสองห้าหกและห้าเก้าหกชุด อ่ะอันนี้นะคะจ๋าบอกตรงๆเลยว่าที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานี้เห็นอยู่เนาะอ่ะแล้วก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าไม่ได้ลงให้นะแต่งวดนี้จัดให้มาทันทีเลยนะหนึ่งสี่ห้าสี่และสี่สี่ใครชอบก็จัดนะคะชอบสี่เนาะ อ่ะ ของแอดบ้านไผ่เมืองพลนะเขาสิหาว่าลอกการบ้านเขาลงโลดผิดถูกแล้วแต่วาสนาเด้อนะให้มาเหมือนเดิมนะคะแปดชุดนะสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามสอง สี่สอง สามห้า สี่ห้าแล้วก็สามหก สี่หกงวดวันที่หนึ่งเดือนหกนี้นะคะบ้านไผ่เมืองพล อ่าส่วนนะคะเลขชุดนี้เนาะแอดสุริยานะวันอังคารนะมันจะออกศูนย์หรือเปล่านะคะหลายเจ้าหลายสำนักเองก็ให้เน้นศูนย์มานะมีศูนย์ห้านะคะศูนย์กับห้าก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าจะเป็นเลขล่างของแอดสุริยานะคะส่วนสายทหารนะงวดที่ผ่านมานะคะเข้าเจ็ดนะสองงวดแล้วนะคะให้เจ็ดบนเจ็ดล่างนะงวดนี้เปลี่ยนนะให้สามมาล้านเปอร์เซ็นต์สิบล้านเลยสายทหารสิบล้านนะอ่าชุดสามตัวจัดให้สามสามศูนย์กับสามสามนะคะอันนี้ของสายทหารจัดเต็มนะคะ หลังจากที่ดูไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะน่าจะถูกใจหลายท่านนะคะหลายท่านนะคะอ่าคอมเมนต์มานะคะบางท่านคอมเมนต์มาบอกว่าในที่สุดนะคะก็เข้าแค่ตัวเดียวอ่าที่ที่บอกว่าจ๋าให้ไปเยอะใช่ไหมคะจ๋าขอบอกไว้นะว่า แนวทางนะคะเพื่อนๆสะกดด้วยนะคะว่าแนวทางเนาะก็อย่างที่จ๋าเคยยกตัวอย่างใช่ไหมคะว่าถ้าสมมุติถ้าชอบของแพนๆให้ตามแพนๆอย่างเงี้ยนะคะงวดหน้างวดที่แล้วหลุดใช่ไหมงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอันเนี้ยนะคะจ๋าไม่ได้บอกว่า เออ ถึงจ๋าให้เยอะแล้วมันก็ต้องถูกอะไรมันไม่ใช่นะคะเหมือนกับว่า จัดอันดับของจ๋าเข้ามา ติดๆอ่ะสามงวดหรือเปล่านะแล้วมาหลุดงวดนี้นะคะงวดนี้หลุดเนาะมันไปออกออมสินจ๋าก็ยังเสียดายเลยแล้วคราวนี้ อ่ะเพื่อนๆบอกว่า ให้มาตั้งเยอะสุดท้ายมันก็ออกแค่เจ็ดเก้าจ๋าบอกตรงๆนะคะว่าเลขสามตัวบนมันก็ออกแค่ห้าเจ็ดเก้า สองตัวล่างก็ออกแค่หนึ่งสี่นะคะมันไม่ได้ออกทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะคะหรือ หนึ่งพัน ตัวนะที่เอ่อมีตัวเลขให้มาดังนั้นนะคะ เอาแค่ชุดที่เราชอบเอาแค่เจ้าที่เราตามเอาอย่างนี้นะคะ อย่างที่จ๋าเคยแนะนำไปตั้งแต่งวดที่แล้วนะบอกว่าถ้าตามให้ตามแค่ สองถึงสาม เจ้านะคะนั่นก็คือสมมุติเลยแพนแพนพารวยนะแอดสอเมืองชัยนะคะหรือว่าจะเป็นอ่าของ เขยบุรีรัมย์อะสมมุติก่อนสมมุติสามเจ้าเนี้ยอ่ะนะคะเนี่ย ให้จับคู่กันมาตัวเลขให้จับคู่กันมาแล้วถ้านะคะให้ตามแค่สามเจ้าเนี้ยแล้วถ้าตัวไหนชุดไหนที่มันตรงกันทั้งสามเจ้าก็ให้เน้นไปนะคะนอกนั้นก็เป็นตัวกันอันเนี้ยข้อแนะนำนะคะมันไม่ใช่ว่าจ๋าลงคลิปไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะมันต้องออกทุกคลิปมันไม่ใช่นะคะอันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะเพราะว่าเอ่อคอมเมนต์มาว่าจ๋าเยอะเหมือนกันนะอ่าก็จริงอยู่นะคะบางคลิปที่จ๋าให้ไปนะก็ มันไม่เข้าแต่บางตัวบางครั้งมันเข้าเนี่ยเออจ๋าก็ให้เพื่อนๆจับเอาเหมือนกันนะคะจ๋าบางทีจ๋าจับอาจจะไม่ถูกเนาะอ่ะเพราะว่าอย่างของเจ๊พรเข้านะคะงวดนี้เข้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ เอฟ ซี ก็บอกว่าเออตามให้ด้วยนะคะอ่าตามให้นะคะตามให้ทุกงวดเนาะถ้ามีข้อมูลจ๋าลงให้เลยนะคะถ้าของปลอมจ๋าก็แจ้งว่าของปลอมนะคะถ้าของจริงจ๋าก็แจ้งว่าของจริงโอเคนะคะอันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ไว้ใจให้จ๋าหาข้อมูลเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงว่าตัวเลขที่สรุปได้นะคะเดี๋ยวจ๋าเขียนให้นะแค่เขียนให้นะคะอ่ะลองดูแค่นั้นนะ ที่ที่สรุปที่เห็นมาเนาะแล้วคราวนี้มันแบบว่ามันก็อาจจะโดนใจเพื่อนๆแล้วก็อาจจะโดนใจจ๋าบ้างเหมือนกันนะนั่นก็คืออาจจะเป็นเลขชุดแค่สองตัวเอาแค่สองตัวนะคะเออมัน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 เยอะไม่ได้อะเออนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเลขเก่ามันจะออกอีกไหมเนาะแต่ว่าเอาติดไว้ก่อน อันนี้นะคะชุดแรกที่ชนนะศูนย์หกนะคะศูนย์หกก็อย่าลืมตัวกลับหกศูนย์ด้วยนะคะอันนี้อันนี้ตัวแรกที่ชนนะแล้วก็ถือว่าเป็นเลขที่แบบว่า มันมันมันก็สวยนะถ้าอย่างสายทหารนะคะเขาให้วิ่งสามวิ่งสามตัวเดียวนะสายทหารนะคะ ขอเป็นตัวกัน อ่ะอันนี้นะคะจะเป็นของสายทหารวิ่งสามนะคะถ้าเป็นชุดสามตัวสายทหารขอสามสามศูนย์นะสองตัวนะคะสามสามให้ระวังเบิ้ลนะคะสามสามเนาะอันนี้นะคะก็ขอฝากไว้ในงวดนี้ด้วยสำหรับสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจจ๋าเรื่อยมาขอให้เฮงๆในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ